ครับหมอลำใจเกินร้อยได้มีโอกาส
มาแล้วพี่น้องมาแล
มาเป็นส่วนหนึ่งในงานยิ่งให้ญ่นะครับพร้อมกับศิลปินบนเวทีหมอลำใจเกินร้อยครับอีกหนึ่งศิลปินหัวหน้าผู้นำทีมงานครับอย่างแอนอรดีเดินทางมาหอดด้านหลังเวทีเป็นทีเซตอัพเรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมที่จะมอบความสุขให้พี่น้องแฟนๆครับพักทางลำเลืองเนาะพี่น้องครับแอนอรดีมอบความสุขให้พี่น้องแฟนๆกันต่อครับน้องเบฟเชิญครับ
วซ้อมาแล้วนะคะ มาถึงประมาณ ตีหนึ่งค่ะ พร้อม สิขึ้นแล้วนะคะ เอาสิบ่เหรอ ไปแล้วค่ะ
รอยยิ้มประสานเสียงปรบมือต้อนรับ ศิลปินหมอลำเน็ตไอดอล จากเมืองดอกคูณเสียงแคน แอนอรดี
แล้วค่ะ ว้ายฮ่มแสบง ไม่ได้ฟังนานแล้วฮ่มแสบงแทงใจ
สวัสดีค่ะ ใต้ต้นสะแบงคิดทอดยามแลงยังอ่อนซ้อนใจน้องนี้หำหอนคิดถึงคำวอนวาจาของอายกลับคืนมาหาในวันที่สายเกินไป อายคงหนีไปมีฮักใหม่เห็นใจคนรอบ้างบ่นออายหากบ่เคยจางแต่ตัวน้องนางดอกห่างไกล แต่ก็ยังฟังใจ หลายปีผ่านไปน้องยังคอยท่า สะแบงต้นเก่าที่เคยบอกรักฮักแพงแก้วตา วันนี้น้องหวนคืนมา อยากให้รู้ว่า น้องนี้ ยังรอ
ฟ้อนแล้วซ้อฟ้อนแล้ว โอ้ซ้อกระลำสวยนะคะซ้อกระลำสวยเหมือนบอสเลย
คนละรู้แนวมันทอละน้ออาย น้ออายหรือทั้งใจอายเหินห่างสั่งมาป่าปล่อยห่าง ปล่อยห่างให้นั่งเศร้าดอกหัวใจ คนละใครสัญญาใจว่าฮักแท้สิดูแลเบิดสยางสั่งมาทิมไม่อ้างว้างให้ เศร้าอยู่ผู้เดียว เขียวเขียวใบสะแบงก็ยังเข้มแต่ก็เข้มเป็นตานายคือจังน้องนั้นหักอายบ่มีง่ายดอกเปลี่ยนแปลง ใจแดงแดงบ่ลืมดอกอายสั่งลืมไหลคักแค่นอคนเฮานั่งทนเหงาท่าเจ้าเสมอเกือบแม่นตายคนตัวอาย นั่งเศร้าฟูมฟายเดี๋ยวมองหาอายไปอยู่ใส จับใจหนูรอเรื่อยไป บ่ฮู้มือใด สิได้เห็นหน้า นับจากนี้ไป สิบ่มีไผ ดอกเด้ออายจ้า สิเฝ้ารอวันที่อายคืนมากลับคืนมาหา สาวนา คน รอ ขอบคุณค่ะ แอนอรดีสวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องนนสังพี่น้องน้องบัวลำพูพี่น้องไก่เคียงทีมาห่วมบุญและกลับมา มวลในคำคืนนี้กับหมอลำใจเกินร้อยค่ะ เพิ่งเดินทางมาถึง <laughs> กราบขออภัยพี่น้องน้ำแน่กันแล้วกันนะคะ แต่สำหรับวันนี้ขอบคุณหลายๆสำหรับทางด้านเจ้าภาพที่ให้โอกาสกับแอนอรดีและกับทีมงานมามอบความสนุกสนานมาพร้อมกับทีมงานแดนเซอร์นะคะของแอนเองค่ะ แล้วก็น้องเวฟนภพรค่ะ
สวัสดีครับ
ขออนุญาต พี่น้องนะคะ พักล่ำเลืองไว้จะข้าวหนึ่งกำลังมวนเลยเนาะนะคะเริ่มต้นกันได้สองฉากค่ะ
ครับผม
บัดที่นี่ยาวต่อกับแอนอรดีจักช่วงหนึ่งคอยฟังล่ำต่อกันละกันค่ะ